กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองมะตูม หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนแร่ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองราชบุรี ได้เข้ามาส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน โดยการสร้างวินัยการออมให้กับคนในชุมชนจำนวนสมาชิกเริ่มต้น สามสิบ คน ในปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หกล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบ บาท มีคณะกรรมการจำนวน สิบห้า คน แบ่งเป็น สี่ คณะ ซึ่งมีนายสมนึกห่วงทอง เป็นประธานคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีที่ทำการกลุ่ม ณ ศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่ เก้า ตำบลดอนแร่ อำเภอเมืองราชบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำไปใช้จ่ายในการลงทุนประกอบอาชีพ นำไปใช้หนี้สินที่สมาชิกกู้ไว้กับแหล่งเงินอื่นๆ นำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัว นำไปใช้เป็นค่าศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลานนอกจากนี้ทางกลุ่มได้มีการจัดสรรผลกำไร จ่ายเงินปันผลแก่สมาชิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาธารณประโยชน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อื่นๆตามมติที่ประชุม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังมีการจัดสวัสดิการจำนวน สาม กิจกรรม ได้แก่ มอบเงินช่วยเหลือเมื่อสมาชิกเสียชีวิต รายละ ห้าร้อย บาท มอบทุนการศึกษาในวันเด็ก รายละ ห้าร้อย บาท เงินทุนขวัญถุงสมาชิกที่มีบุตรเกิดใหม่ รายละ สามร้อย บาท มีการเปิดรับฝากเงินออมจากสมาชิก ทุกวันที่ สาม ของทุกเดือน พร้อมประชุมชี้แจงผลการดำเนินงาน รับสมาชิกใหม่ และรายงานผลการกู้ยืมการคืนเงิน และหากสมาชิกท่านใดมีปัญหาในการคืนเงินกู้ สมาชิกสามารถขอหารือกับคณะกรรมการ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันมีการประชุมคณะกรรมการอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง หลักการดำเนินงานเป็นการส่งเสริมให้ประชาชน ร่วมกันออมเงิน และบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการ คือ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ สอง ความเสียสละ สาม ความรับผิดชอบ สี่ ความเห็นอกเห็นใจ ห้า ความไว้วางใจกัน ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญในการเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของชุมชน ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการชุมชน ด้วยหลักการใช้เงิน เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน ใช้เงินสัจจะ เป็นเครื่องมือในการสร้างวินัยการออมของสมาชิกด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนมาร่วมกันออมเงินตามศักยภาพของตนเอง มุ่งเน้นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและครอบครัว รวมทั้งการจัดสวัสดิการของชุมชน ที่ตรงกับความต้องการของสมาชิกและคนในชุมชน